ขอต้อนรับเข้าสู่ Weapon Spotlight วันนี้เรามาพบกับ R U S เจ็ดสิบเก้า U Viking ปืนดุ ดิบเถื่อน สุดทรงพลังที่เลเวล ห้าสิบ ใน Battle Pass Season สี่ Soap MacTavish R U S เจ็ดสิบเก้า U Viking เป็นปืนในตระกูล เอส เอ็ม จี ที่มีความโดดเด่นด้วยลวดลายแห่งอารยธรรมของเหล่าสายเลือดนักรบในตำนาน ที่ดูดุดันและทรนงตน เหมาะกับศักยภาพของปืน R U S เจ็ดสิบเก้า U ที่มีอัตราการลั่นกระสุนที่ไว น้ำหนักที่เบา ทำให้เราสามารถเคลื่อนตัวได้ไว เข้าชาร์จศัตรูได้ในระยะประชิด และยังสามารถยิงได้ในทุกระยะ ราวกับชาวไวกิ้งที่พร้อมบุกเข้าฟาดฟันใส่ศัตรู โดยไร้ซึ่งความหวาดกลัว R U S เจ็ดสิบเก้า U Viking มาพร้อมสกิลที่พิเศษ สอง สกิล หนึ่ง เมื่อทำการ Double kill จะได้รับกระสุนเพิ่มจำนวนหนึ่ง สอง เอฟเฟกต์ประกาศสุดเท่เมื่อคุณสังหารศัตรูในสนามรบ ช่วยเสริมความเท่และความโดดเด่นให้คุณในสนามรบ สำหรับไอเทมแต่งปืนที่แนะนำได้แก่ หนึ่ง กล้อง Red Dot Sight เอส เอ็ม จี ช่วยเพิ่มความแม่นยำ สอง Foregrip เอส เอ็ม จี ลดแรงถีบปืนขณะยิง สาม Extended Mag เอส เอ็ม จี เพื่อเพิ่มขนาดของแมกกาซีน สี่ Quick Draw เอส เอ็ม จี เพื่อเพิ่มความเร็วในการเล็ง สำหรับ perk ที่แนะนำได้แก่ หนึ่ง Lightweight วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และลดผล damage จากการตกจากที่สูง สอง Ghost ยู เอ วี ของศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นเราได้ สาม Dead Silence ลดเสียงในการเคลื่อนที่ R U S เจ็ดสิบเก้า U Viking ปืนดุ ดิบเถื่อน สุดแกร่งใน Battle Pass Season สี่ Soap MacTavish มาแล้ววันนี้ ใครยังไม่มีเข้าเกมเลย